ครับสวัสดีครับผมพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับพาพี่น้องมาชม สระน้ำนะครับ ไร่นาสวนผสม เนื้อที่ทั้งหมด5ไร่นะครับของวรรณิสา อายุวงศ์นะครับ เจ้าของทำงานอยู่กรุงเทพนะครับพี่น้อง แต่ก็ให้พ่อดูแลนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยวัว นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูวัวนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศก็ค่ำแล้วนะครับแต่ก็ถ่ายทำเพื่อเป็นแนวทาง ให้เจ้าของเขาได้ดูนะครับเจ้าของเขาอยู่กรุงเทพนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับวัว นะครับเจ้าของทำเกี่ยวกับกุ๊กนะครับ หญ้ารอบๆสระ นะครับปลูกแล้วก็มีกล้วย กำลังสวยงามและเก็บผลผลิตมาได้2 ปีแล้วนะครับ ครับ อันนี้ก็หญ้านะครับ ปลูก ต้นหมาก ปลูกต้นยางนา นะครับแล้วก็ข้าวนะครับกำลังสวยงามมากกำลังแตกดอกออกรวงนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด5ไร่นะครับพี่น้อง ข้างล่างก็เป็นกระชังนะครับนี่ กระชังเลี้ยงปลา นะครับ นี่แหละครับเดี๋ยวจะถ่ายทำให้ วรรณิสา อยู่กรุงเทพได้ดูนะครับ ฝากนะครับกุ๊กนะครับ เจ้าของสวน ให้พ่อเป็นคนทำ นะครับเลยให้ผมมาลง ถ่ายทำแล้วก็ส่งไปนะครับ นี่แหละครับหญ้าสวยงามมาก กินรอบๆนี่แหละครับก็ใช้น้ำพวกนี้แหละใช้เป็นประโยชน์ นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินดูข้าว บรรยากาศข้าวกำลังสวยงามนะครับ นี่แหละครับ ก็ที่นาเขามีหลายแปลงนะครับแต่อันนี้ก็เป็นแปลงติดกับบ้านนะครับ5ไร่ นะครับพี่น้อง ก็ ขุดสระ ประมาณ1ไร่ นะครับ นอกนั้นก็เป็นที่นา แล้วก็เป็นทางเข้านะครับอันนี้ก็เป็นทางเข้า นะครับพี่น้อง โครงการเขาจะถมนะครับถมข้างหนึ่งปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะครับ นี่แหละครับพี่น้องข้าวกำลังสวย อันนี้พ่อเขานะครับ พ่อวรรณิสาอายุวงศ์นะครับ เจ้าของสวน ขุดสระกี่ไร่นะ ขุดสระ
1 ไร่
ขุดสระ 1 ไร่
เหลืออยู่ 4 ไร่
เหลือ 4 ไร่นะครับ ข้าวสวยมากนะครับ ปีนี้ไม่ล้มด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็นำเสนอให้พี่น้องได้ดูเป็นแนวทางแค่นี้แหละครับ ว่าการทำไร่นาสวนผสมในเนื้อที่ 5 ไร่ มีวัว มีปลูกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ แล้วก็ปลูกหญ้า เลี้ยงวัวครบวงจรอยู่นี่นะครับ แต่ลูกอยู่กรุงเทพนะครับ พี่น้องก็เลยถ่ายทำส่งให้เขาดูนะครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ